ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนแก่งบ้านยางป่าคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 61 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ปัจจุบันมีนางณัฐพิมลสำรีเป็นผู้อำนวยการ ด้านการจัดโครงสร้างพื้นฐานและจุดเช็คอิน โรงเรียนแก่งบ้านยางป่าคายมีอาคารเรียนทั้งหมด 4 อาคาร พร้อมทั้งมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม มีจุดเช็คอิน 3 แห่ง มีโรงอาหาร สนามเด็กเล่น และห้องน้ำเป็นสัดส่วน สะอาด และมีความปลอดภัย ด้านการจัดหาอุปกรณ์ สวัสดิการ และพัฒนาวิชาชีพครู ทางโรงเรียนมีการจัดอุปกรณ์การเรียนการสอนที่เพียงพอสำหรับนักเรียน ครูมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบทเรียน ให้มีการลงมือทำจริง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ มีการส่งเสริมสวัสดิการสร้างขวัญและกำลังใจ มีการจัดการศึกษาดูงาน เพื่อส่งเสริมพัฒนาด้านวิชาชีพ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองในด้านเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน พร้อมทั้ง PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา และพัฒนาต่อไป ด้านการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นำไปใช้ และประเมิน เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือทำจริง มีการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการสอบ RT NT O-NET อีกทั้งยังมีหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนรู้รักในท้องถิ่นของตน ตลอดจนสรุปผลการรายงานการประเมินตนเองหรือ SAR ด้านการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษาและนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการให้ครูเข้าอบรมหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา ด้านการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มพูนสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ ครูมีแผนงานในการส่งเสริมสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ จัดประสบการณ์ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น จัดบรรยากาศและจัดหาอุปกรณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสม ทั้งในและนอกห้องเรียน อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์จากเรื่องใกล้ตัว สามารถเข้าใจและจดจำ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้